สวัสดีครับ ผมตาศลบ้านทุ่งครับ วันนี้ก็มีผัดเผ็ดปลาไหลครับ โอ้โหเนี่ยตัวใหญ่ๆครับปลาไหล โอ้โห เดี๋ยวผัดเผ็ดปลาไหล ใส่พริกแกงครับ นี่เครื่องข้างเคียงครับ กระชายพริกไทยอ่อน ข่าตะไคร้ กะเพราโอ้โห นี่พริกไทยครับ เยอะเครื่องข้างเคียง นี่ครับผัดเผ็ดปลาไหล เดี๋ยวรอผัดแป๊บครับ นี่ครับหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็จะรวนก่อนครับรวน นี่พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่เข้าไปรวนครับ โอ้โห นี่ ใส่เข้าไปครับปลาไหลรวนรวนก่อน กันเหม็นคาวรอแป๊บครับ นี่ครับใส่พริกไปแล้วครับตาศลบ้านทุ่งผัดเผ็ดครับ <laughs> เฮ้ยอืม ใส่ปลาไหลไป โอ้โห นี่นะ นี่ครับ ผัดพริกแกงปลาไหลตาศลบ้านทุ่งครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเครื่องก่อนครับ โอ้ย อืมสุกสุกเดี๋ยวกินกันครับ รอแป๊บ อ้าวผัดเสร็จแล้วครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ผัดปลาไหลใส่พริกแกง เสร็จแล้วครับ ผัดปลาไหล ใส่พริกแกงตาศลบ้านทุ่งอ่ามา
ตาศลบ้านทุ่งผัดปลาไหลใส่พริกแกง
อ่ามาดูหน้าตาศลซะหน่อยสิครับ สวัสดีครับ ผมตาศลบ้านทุ่งอ่าวันนี้ ผัดพริกปลาไหลสูตรเด็ดตาศลบ้านทุ่ง อ่ามากินด้วยกันแล้วชิม สุดยอดสุดยอด ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆครับ มา อร่อยสุดยอดครับ ปลาไหล ผัดพริกแกงสูตรเด็ดตาศลบ้านทุ่ง วันนี้ก็มีกันเท่านี้นะครับ ผัดเผ็ดปลาไหล สูตรเด็ดตาศลบ้านทุ่งสวัสดีครับ